ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะร้องได้กันทุกคนเลยนะคะน้อยแต่คุณภาพ <laughs> สุดยอดไปเลยขอบคุณมากๆนะคะแต่ว่าฝนตกขนาดนี้แล้วคน แบบดีขนาดนี้ก็สุดยอดมากๆแล้วนะคะห้วยกระเจาแข็งแกร่งมากเลย แข็งแกร่งทุกรอบที่มาเลยนะคะวันนี้หนูขอบคุณเนี่ยขอบคุณช่องจ่าออสสวัสดีจ้าช่องใครอีกคุณพ่อ
มา มานา มานา
อะไรนะคะ
มานาสตอรี่
มานาสตอรี่คุณพ่อมานาสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็แม่ป๊อกนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ อะไรนะคะ
อ่าวันนี้เรียกคุณพ่อ
ใบเฟิร์นสวัสดีค่ะ
หมูพัน
อะไรคะเอ้า คุยกันแค่นี้แล้วก็ขำกันแค่นี้แล้ว คนที่เขาไม่รู้เรื่องจะงงนะคะอบอุ่น ดีนะคะห้วยกระเจาขอบคุณทุกช่องเลยนะคะขอบคุณจ่าออสด้วยพี่มานาสตอรี่ด้วยแม่ป๊อกด้วยนะพี่ใบใบเฟิร์นด้วยนะคะที่ถ่ายทอดออกไปนะคะโอ้น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะได้ถ่ายทอด ขอบคุณค่ะ ค่ะ มันไม่ แม่คนที่ไหนคะเนี่ย คนตรงนี้เนี่ย แม่พูดเหมือนคนบ้านหนูเลยค่ะมันไม่เห็น <laughs> มันไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเร็วแล้วนะคะแม่
แฟนคลับแน่นครับทุกคนครับวันนี้
เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเร็วแล้วนะคะ
แฟนคลับ เอฟ ซี แน่นฮะ
ขอบคุณค่ะ มีใครพร้อมเต้นแล้วบ้าง ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อเลยนะจ๊ะต่อเลยจ้า หน่อยนะเพลงนี้ช่วยกันเต้นหน่อยช่วยกันร้องด้วยนะคะ เราไปวัดไป ขึ้นมาเป็นเรื่องที่ อาศัยความจำดีเพราะไม่ที่ ไม่มีดังงาม ของเราคาราโอเกะ เทนาจากประจำแล้วแน่เป็นเรื่องอย่างเขาถึงเมื่อยังคนเขาเข้ามา บอกกันจ้า ว่าให้มี ใจ ขอให้มีดนตรีเปิดมา สู้ตายค่ะแล้ว ที่ลอยสักหน่อย หากรัก ก็มี ดูดี ยังแต่เสียงดนตรี เป็นปีโอ้ยปีกัน กับปีใหม่ของสงกรานต์ที่ทำงานไปให้เสีย คนเสียงดี น้องไปก่อนคนลูกอ่อน คอยเวลา หมดเพลงรักเป็นอะไร เรื่องจนบาดเจ็บไม่เพลงหลัก ร้องมาก็เธอ ได้หน่อยจ้า โอ้ อันนี้เต้นใช่ไหมคะหรือว่าไฟช็อต มา พา อยากให้ ดี ขอให้ ดนตรีมา เป็นนักร้อง ขอเสียงกับตา ให้ดี จะ ความรัก สุดยอดเลยจ้า ขอบคุณค่ะ